ลิโอเนล เมสซี่ซูเปอร์สตาร์ลูกหนังโลกขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งนักกีฬากวาดรายได้สูงสุดในปี สองพันยี่สิบสอง ทิ้งห่างอันดับ สอง ไปไกล ควันหลงหลังจากที่ทีมชาติอาร์เจนตินาที่นำมาโดยลิโอเนล เมสซี่ดวลจุดโทษชนะทีมชาติฝรั่งเศส สี่ต่อสอง หลังเสมอใน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที สามต่อสาม คว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์มาครองได้สำเร็จ และถือเป็นการสิ้นสุดการรอคอยโทฟี่ดังกล่าว ที่ถวิลหามา สามสิบหก ปีอีกด้วยล่าสุดนิตยสารฟอร์บได้เผยว่าเมสซี่แห่งวงการลูกหนังจากค่ายปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นนักกีฬาที่มีรายได้มากที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยโดยมีรายได้รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์ ราว สี่พันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทมากกว่าอันดับสองอย่างเลบรอนเจมส์นักกีฬาบาสเกตบอลชื่อดังเกือบ เก้า ล้านดอลลาร์ ราว สามร้อยสิบ ล้านบาท ส่วนคริสเตียโน โรนัลโดอดีตกองหน้าแมนยูทำได้ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านดอลลาร์ ราว สี่พันห้าร้อย ล้านบาท ในกรณีของโรนัลโดฟอร์บได้คำนวณรายได้ของนักกีฬาเสร็จสิ้นก่อนที่เขาจะแยกทางกับแมนยูก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วย